สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาราชื่อดังในอดีตที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการที่มีผลงานทั้งการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์และก็ยังร้องเพลงอีกต่างหากสำหรับดาราท่านนี้ก็คือคุณยายอรสาอิศรางกูรณอยุธยา คุณยายอรสามีชื่อเล่นว่าเต่าหรือเต่าไทยเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันคุณยายอายุย่างเข้า แปดสิบสาม ปี คุณยายอรสาเกิดในครอบครัวศิลปิน คุณยายเป็นลูกสาวคนโตของหม่อมหลวงรุจิราอิศรางกูร อดีตนักแสดงและนักพากย์ชื่อดังเจ้าของฉายา มนุษย์เก้าเสียง กับคุณยายมาราศีอิศรางกูรณอยุธยา ศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คุณยายอรสาก็มีน้องอีกสองคนที่อยู่ในวงการก็คือคุณจิรศักดิ์และคุณจิรวดีอิศรางกูรณอยุธยา คุณยายอรสาก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ หก ขวบ ก็คือช่วงปลายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่ ก็ได้เป็นนางเอกคู่กับคุณตาสมพงษ์พงษ์มิตร ในภาพยนตร์เรื่องตุ๊กตาจ๋า หลังจากนั้นก็ได้มารับบทนางเอกอีกครั้งคู่กับคุณตาอดุลดุลยรัตน์ในภาพยนตร์เรื่องม่านไข่มุก และก็ได้เป็นนางเอกคู่กับคุณชนะศรีอุบลในเรื่องจอมใจเวียงฟ้า และก็มาเป็นนางเอกคู่กับคุณมิตรชัยบัญชาในภาพยนตร์เรื่องโจรแพรแดง และก็รับบทอุ่นเรือนในภาพยนตร์เรื่องนางทาส แล้วก็ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองจากเรื่องนางทาสนะครับ หลังจากนั้นคุณยายอรสาก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบทนางเอก บทรอง บทร้าย บทตลก แล้วก็มาจับคู่กับคุณตาดอกดินกัญญามาน แสดงภาพยนตร์ตลกร่วมกันทุกครั้งที่ทั้งคู่แสดงหนังร่วมกันก็จะมีคำโฆษณาว่าร่วมด้วยอรสาตัวขาวๆและดอกดินตัวดำๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบันคุณยายอรสามีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์มากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง เรื่องล่าสุดที่แสดงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเรื่องวัยอลวนห้า ตั้มโอตัวตึง คุณยายอรสาเป็นหนึ่งในกลุ่มนักร้องชื่อดังในยุคนั้นก็คือคณะสามศักดิ์ประกอบไปด้วยคุณศักรินทร์บุญยฤทธิ์ คุณมีศักดิ์นาครัตน์ และคุณธนงศักดิ์ภักดีเทวา และก็เคยเป็นพิธีกรร่วมกับคุณวินยูจันเจ้า และคุณโฉมฉายฉัตรวิไลจากรายการยอดนิยม รวมดาวสาวสยามทางช่อง ห้า ซึ่งก็ออกอากาศมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ คุณยายอรสาก้าวเข้าสู่วงการละครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า กับละครเรื่องแรกก็คือเรื่องเพ็ญเดือนสี่ที่ตะโกทางช่องสี่บางขุนพรหม หลังจากนั้นคุณยายอรสาก็รับงานแสดงละครมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็จะมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง ละครเรื่องล่าสุดที่แสดงในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเรื่องดวงใจเทวพรหมทางช่องสาม สำหรับชีวิตคู่คุณยายอรสาสมรสกับคุณสักกรินบุญยฤทธิ์แต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไปและก็มีลูกชายหนึ่งคนปัจจุบันคุณยายอรสาในวัย แปดสิบสาม ปีก็ยังคงรับงานในวงการบันเทิงอยู่แต่ก็ไม่มากเหมือนกับเมื่อก่อนสำหรับในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ยังคงแข็งแรงดีแล้วก็ยังช่วยน้องๆดูแลคุณแม่ก็คือคุณยายมาราศีที่ปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อยสาม ปีนะครับและคุณยายอรสาก็ยังคงอยู่ในแวดวงการบันเทิงไปออกรายการต่างๆอีกหลายรายการนะครับและก็มีความเป็นอยู่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขอให้คุณยายอรสารักษาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ